สวัสดีค่ะวันนี้กาเด้นทรี Channel เนาะเราจะมาเรียนรู้เรื่องการทำ ผักแผ่นโอเคเราไปดูเลยว่า นี่ อันนี้อาจารย์ทำเมื่อไหร่คะ
อาจารย์อะทำเมื่อวาน
เราลองชิมมาเจ๊แกะเลยไหม
คือ story เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ อันเนี้ยยังไม่ใช่สำเร็จนะคะยังเพิ่งเริ่มต้น เดิมทีอะ
อ๋อ
step เนี่ยคือเคยทำเนี่ยคือเอาผงปรุงรสอะ
ค่ะ
ผสมไปในนี้แล้วปั่นแล้วก็มาอบแห้ง
ผงปรุงรส
ผงปรุงรสเช่นเหมือนพวกที่เขาทำไข่เขย่าใช่
อ๋อโอเค ปาปริก้า มาล่าอะไรอย่างงี้นะอ๋อค่ะ
ใช่ใช่ค่ะเป็นผงแบบนั้นแล้วก็ปั่นเข้าไปเลย แล้วทีนี้ปรากฏว่าชิมออกมาตอนไหนมันก็เค็มเกินเค็มเกิน เราก็งงว่า เอ๊ะทำไมมันเค็มเค็มได้มันผิดพลาดตรงไหน
ค่ะ
ปรากฏว่า เราก็เลยลองอบแบบแค่ผักดู
ค่ะ
พอลองอบแค่ผักเนี่ย ปรากฏว่า แค่ผักเขาก็เค็มแล้วอะค่ะ ลองชิมดูเออ
อ๋อ
แค่ผัก
แล้วที่เขาปรุงรสอ่ะเขาใส่ยังไงอ่ะ
แค่ผักเขาก็เค็มแล้วนะ ลองชิมดูก่อน
อันนี้จะทำเมื่อวานเหรอคะเนี่ย
ผักเปล่าๆใช่ค่ะ
อืม
ผักเปล่าๆอัน
อืมไม่ค่อยได้รสเลย
นี้วันก่อน อันนั้นเมื่อวาน ผักเปล่าๆอ่ะ ก็ยังเค็มแล้วอ่ะ ก็เลยจะเปลี่ยนแนวของการปรุงรสเป็น
อืม
อบแห้งให้เป็นผักเปล่าๆก่อนแล้วเราค่อยมาฉาบด้วยเครื่องปรุงที่ถ้า
ค่อยเชื่อมต่อกัน หนาหน่อย
หนาหน่อยก็จะเชื่อมต่อดี ทีนี้อันนี้อาจารย์จะต้องใช้เจลาตินมาผสมประมาณ 5%นะคะ
ค่ะ
ใส่ในเนี้ย คืออัตราส่วนเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยมีแค่ว่าผักอย่างนี้
เท่าเดิมแหละเพียงแต่
ที่แผ่นบางเพราะว่าอาจารย์อ่ะ ตัวคะน้าอันเนี้ยเนาะเอาสมมติว่าเป็นคะน้าฮ่องกงแล้วกัน
ค่ะ
ได้เพราะว่าหน้าตาเขาเหมือนแบบตัวเขาอ้วนมากแต่ว่าใบนิดเดียวอะค่ะ
เราใช้แต่ใบเหรออาจารย์เราไม่ได้ใช้ก้านเหรอคะ
ใช้ทั้งต้นเลย
อัน นี้ใช้ข้นมัน
ใช้
อ๋อ
เลยเนื้อได้น้อยครับแต่
เขามีน้ำในลำต้นอะเยอะ
อ๋อ
มันก็เลยได้แบบเนื้อไม่ค่อยประสานกัน
ได้บาง
แต่ว่า
มันเลยบางครับตัวเนี้ย
ถ้าใช้เป็นคะน้าแบบ ตรงก้านเขาอะค่ะเส้นใยเขาจะได้เยอะแล้วก็
ค่ะ คะน้าตรงก้านใบ
ใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่อ๋อลำต้นโอเคค่ะ
คือลำต้นจริงๆลำต้นเขาน่ะอร่อยนะ เพียงแต่ว่าเขาน้ำเยอะมาก
ค่ะ
โอ้นี่ไงก็ออกนั่น
เฉย
แกะเลยครับแกะชิมเลยครับ
อยู่
ๆค่ะแกะชิม ทีนี้ ปกติอะถ้าเอาตรงก้านใบอะเนาะ เขาจะเนื้อเยอะแล้วเขาก็ประสานกันดี แต่เนี้ยพอลำต้นเขาน้ำเยอะมันก็เลยไม่ประสานค่ะ เป็นไงบ้างรสชาติ
เป็นไงเจ๊
อันนี้เป็นคะน้าผสมกับผักกาดขาว ผักกาดขาวจะทำให้สีเขาสวย แต่บางทีเราเอาจะเขียวเกินไปสีไม่สวย
อันนี้รสชาติดีกว่านี้
ฮะ
อันนี้รสชาติดีกว่านี้
ดีกว่าไหม
อ๋อคะน้าอร่อยกว่าเหรอ อันนี้อะไรนะคะอาจารย์จะใช้อะไรคะ
อันนี้ก็ แต่ว่า
คะน้า อันนี้คะน้าบ้านเรา
คะน้าบ้านแบบ
ใบเฉพาะใบ
อืม
คะน้าบ้านที่
ต้นเล็ก
อันนี้เขาอร่อยเพราะว่าต้นเขาอร่อยมั้ง
อ่ะ
ๆอืม
คืออันนี้คือส่วนที่เป็นใบอย่างเดียว
ค่ะ
ไม่มีต้น อันนี้ครับ
นี่จะออกขมนิดๆอันนี้จะ
ค่ะ
ใช่อันนั้นมันจะเป็นต้นลำต้น
อร่อยกว่า
อืม
เยอะกว่า
คือเป็นเคสให้ศึกษาว่า คะน้าเนี่ยต้นเขาก็อร่อยกว่าพอใช่ไหมเวลาเราทำกับข้าว
ค่ะ ใช่
แล้วพอมาเป็นผลิตภัณฑ์มันก็อร่อยกว่า เนี่ยอันนี้ใบเขาก็จะเขียวๆใช่ไหมเหม็นเขียว พอมาเป็นสินค้าเราก็เหม็นเขียวไปด้วย
อืม
จากนั้นอาจารย์เคยลองเอาสลัดที่กลิ่นแบบสลัดบ้านๆเราอะ
ค่ะ
ดั้งเดิมอะอันนั้นกลิ่นเขาก็ไม่ค่อยโอเคนะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเอามาทำผักแผ่นอะ ก็จะไม่ได้ทุกพืชทุกผักที่จะเอามาทำเพราะว่ากลิ่นเขาเป็นอุปสรรค ตัวรสชาติไม่เท่าไหร่เราก็จะพอปรับปรุงได้เนาะแต่ว่ากลิ่นเขาอะค่ะ
อืม
อย่างสมมติว่าอาจารย์ตั้งโจทย์ว่า กระเจี๊ยบเขียวเนี่ยมันมีเมือกมีใยแล้วก็ มันช่วยประสานอาจารย์ก็เลยลองเอาผักปังมาทำ
ผักปังค่ะเออ
อืมแต่ฟัง
ผัก
เมือก
มันยาว
ปังมันราคาถูก
เมือกใช่ใช่ใช่
มันเมือกเยอะปรากฏว่ากลิ่นเหม็นเขียวมาก
อ่า
เหม็นเขียวมากจนแบบคนกินคนไหนก็โอ้ย ผักอื่นผ่านแต่ผักปังไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อร้านที่มีเมือกเนาะอืม
ใช่ใช่ตอนแรกเรากะว่าจะเอาเมือกเขามาประสานแทนกระเจี๊ยบเพราะว่ามันหาง่ายและราคาถูก
ค่ะ
ปรากฏว่ากลิ่นไม่ผ่านเลยค่ะ
เออ
ฉะนั้นการเลือกเนี่ยค่ะนี่ขนาดคะน้าเนี่ยอันนี้ส่วนลำต้นเยอะอันนี้ส่วนใบเยอะเห็นไหมกลิ่นยังมันไม่เท่ากัน
ค่ะ อืม
ทีนี้พอจะเป็นแนวได้เนาะว่าเอ๊ะเราจะเอาผักอันไหนมาทำดีนะอีกอันนึงที่เขานิยมทำนะคะคือ หน่อไม้ฝรั่ง
อ
อืม
หน่อไม้ฝรั่งมา
ืม
ของแพง
ทำก็อร่อยใช่ใช่ของแพงมียี่ห้อหนึ่งทำเอาหน่อไม้ฝรั่งมาทำ ก็ขายแพงมาก
อืม
แต่เท่าที่ทดสอบรสชาติก็ดีอยู่
ต้นทุนมันก็แพงอยู่แล้ว อืม
อีกอันนึงที่รสชาติดีแล้วไม่แพงก็คือผักกวางตุ้ง
อืม
ผักกวางตุ้งนี่รสชาติไม่แพงใช่ไหม
กวางตุ้งค่ะใช่
ค่ะราคาถูกแล้วก็รสชาติดีแล้วก็มีดอกเหลืองๆแจมมาด้วยก็อร่อย
อ๋อ อ๋อไอ้กวางตุ้งดอกสิถ้าอย่างนั้นมันมีกวางตุ้งใบกับกวางตุ้งดอก
ใช่ใช่ ก็ได้ทั้งคู่ค่ะได้ทั้งคู่แต่
อ๋อ
คือเขาหนึ่งคือเขาเส้นใยเขาดีแล้วเขามีลำต้นที่ดีอ่ะคือให้ความหวานใช่อวบพอดีแล้วรสชาติเขาก็เวลาลวกแล้วเขาจะหวานเนี่ย
รวม
อืม
คือกวางตุ้งรู้สึกโอเคมากโอเคมากในแง่รสชาติแล้วก็ราคา
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราปลูกอ่ะเราเอามาแจมอะค่ะ อาจจะไม่ใช่กวางตุ้งทั้งหมด ถ้า
แล้วเวลาอบเราใส่พลาสติกอย่างนี้อบในหม้อไปเตาอบได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อโอเค
ค่ะ ใช่จำเป็นใช่ ใช่ค่ะใช่จำเป็นต้อง
มันต้องเป็นพลาสติกเกรดอะไรไหมคะ
พลาสติกฟูเกตที่ทนร้อนแบบว่าเหมือนถุงร้อนเรานะคะ
หรือพลาสติก อ๋อแค่ถุงร้อนก็ได้เนาะอ๋อโอเค
ใช่ค่ะถุงร้อนเราธรรมดานี่แหละ
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็มีคุณสมบัติ ทนความร้อนอยู่แล้วทนได้ถึง100
อ๋อ โอเค
องศาเวลาใส่แกงร้อนๆนะคะ
อื
อืมถุงใหญ่หน่อยก็เป็นพลาสติกทนร้อน
ม เอ๊ะเดี๋ยวนะถุงร้อนปกติมันจะเป็นสีออกขุ่นๆเนาะ
ไม่ถุงร้อนมันจะใสถ้าคุณมันจะ
นี่ไง
ถุงเย็น
พอชำนาญนักเรียนดีเด่นนะคะเนี่ย
อ๋อเหรอคะเกิด
ใช่
สลัดเนี่ยฮะ
อันนี้
ไม่ใช่
เป็นผักคะน้ากับผักกาดขาว
คะน้า
อืมคะน้าขาว
ใช่ค่ะแบบไม่ปรุงรสเลยนะ เห็นไหมว่าไม่ปรุงรสเลยนะเขาก็เค็มแล้ว
เออ
เออเขามีโซเดียมมีเกลือในตัว มีความนัวในตัวแต่ทีนี้ ลองชิมแผ่นนี้ไม่เหมือนกันนะ
นี่คือไม่ปรุงรสนี่คือปรุงรส
อันนี้ อันนี้ก็
ไม่
ไม่ไม่ปรุงเหมือนกัน
ไม่ปรุงแล้วก็เป็นคะน้ากับผักกาดขาวเหมือนกัน
ลองชิมดูลองชิมก่อนเป็นไง
อันไหนอร่อยกว่ากัน
อันนี้มีความหวานเพิ่มขึ้น
ค่ะ ตัวต้นคะน้า อันนี้มันเป็นพันธุ์บ้านๆเราอันนี้พันธุ์
พันลำต้นใหญ่ๆนะพ่อเหมือนฮ่องกงเหมือน
พันธุ์ลำต้นใหญ่ๆอาจจะฮ่องกงเห็ดหอมอะไรอย่างงี้
นั่นแหละเหมือนปลูกแล้วแหละ
เห็ด
ค่ะคือลำต้นใหญ่ๆใบน้อยๆ
ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่อันเนี้ยเห็นไหมมันจะ บานขึ้นใช่ไหมคะ
ถ้าลำต้นใหญ่ใบร้อยก็คือเห็ดหอมค่ะ
อ่า
พันเห็ดหอม
ค่ะ
อันนี้คือ คะน้ากับอะไรนะฮะ
ผักกาดขาว
ขาวแต่ว่าอันนี้เป็นคะน้าบ้านเรา
เยอะไหมคะอาจารย์อาจารย์ใช้คะน้ากับผักกาดขาวกี่กิโลคะเนี่ย
อันนี้แผ่นหนึ่งอ่ะอย่างละ
อ๋อเรามาชั่งดูไหมเอาตาชั่งดิจิตอลมาด้วยไหม
อย่างละ 2 ขีด เอามา
คืออันเนี้ย โล2 ขีด เออเราจะได้รู้น้ำหนักเนาะว่าลืม
เพราะว่าช่างตอนทำแล้วแผ่นละ4
ทั้งหมดเนี่ยได้เท่าไหร่
ขีด
ฮะ ว่าไงเอ่ย
แผ่นหนึ่งอ่ะ 4 ขีด
อาจารย์ช่างตอนทำเสร็จแล้วแผ่นละ4 ขีด
อ่ ช่างตอนปัด
ก็คือ4
ไม่
ขีดตัด
ลองดูไหมอ่ะเพราะว่าเขาก็จะได้เส้นใยที่ดีอันนี้ก็คะน้าที่เอามาก็คือทั้งต้นเลยนะคะตัดแต่งเฉพาะ
ก็ได้ได้ แต่เจตนาคือของหนูอยากทำผักสลัดใช่ไหมล่ะอาจารย์เราต้องเน้นสลัดปะหรือเราต้องเน้นคะน้า
คือสลัดอย่างเดียว อาจารย์ว่าไม่อร่อยพอ
เอาไหมสลัด เราลองทำไหมก็สลัดอย่างหนึ่งเหมือนอาจารย์ทำนี่แหละสลัดล้วนอย่างหนึ่ง
ต้องเสริม เอ่อ
ไอ้นั่นอย่างหนึ่งไอ้นี่อย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
วันเนี้ยจะต้องลองเอาผักเรามาทำดู
ค่ะ
ว่าแต่ละอย่างรสชาติยังไงแล้วลองผสมรสชาติยังไง
หนูมีขึ้นช่ายด้วยนะเอามาลองทำได้ไหมอาจารย์สลัดลี่อะค่ะ เยอะเลยแหละ
ก็ต้องลองเนาะอืมอืม
เนาะเนาะเนาะ โอเคไปเก็บผักวะทีนี้
ค่ะ
ตัวทำแผ่นนี้ใช้ แป้งผสมไหมฮะหรือว่าไง
เจลาติน
ไม่มี
เจลา
ไม่มี
เจ
ตินเหรอ
ค่ะ
ลาติน
จ้ะ
จะใช้เจ
แต่ว่าถ้าเรา
ใช้
ลาติน
มีกระเจี๊ยบเขียวก็กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
หรือ
เขียวเลยครับไม่ต้องใช้เจลาตินเลย
เออ
กระเจี๊ยบเขียวเหรอ
ใช่
กระเจี๊ยบเขียวเขาจะมียางช่วยประสาน
ครึ่งครึ่งต่อครึ่งผักโลนึงกระเจี๊ยบเขียวครึ่งโลพอ
อืม
ทีนี้ทางนี้อาจารย์จะลองปรุงรสคืออันที่เอามาจะลองปรุงรสโดยการปาดพวกปาปริก้าปาดอะไรแล้วก็อบเข้าอีกทีแล้วมาชิมกันอันนี้นะอันนี้ที่ทำเสร็จส่วนอันใหม่นี่ก็คือเอามาแล้วก็ลวกปั่น เนาะ
ได้ได้โอเค
ค่ะงั้นเลือกผักอันนี้
อ่ะ
เดี๋ยว ใส่ถุงไว้แล้วก็เดี๋ยวเรามาปาดปรุงรสกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปรุงรสก็แค่
ไม่รู้อ่ะผักโขมอ่ะเขาเรียกผักโขมอ่ะหนูไม่รู้อ่ะ
ผักโขม ผักโขมเนี่ยก็เป็นพืชที่ให้ความหวานดีนะ
ที่ป๊อปอายกินเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่เหรอลูก
เอาเลยค่ะตัดเลยอันไหนที่เราอยากทำ
อ่ะนั่นแหละนั่นแหละ ตัดเลย
จัดยังไงคะ
ตัดนั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราไปตัดแต่งกัน
ตัดเหมือนตัด
อย่างนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ขายในตลาดเลยอะค่ะ
แล้วไม่ต้องแล้วเรามาลื้อทีหลังเหรอ
ใช่หนู
โอ้โห
ใช่ หนูถึงบอกว่าให้เอาต้นเอาหม้อใหญ่หน่อยเพราะว่าต้นมันใหญ่
หมายถึงว่าใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
พวงแบบ
อันนี้มันเป็นเชฟพอแก่ไปนิดนึงแต่ก็ยังใช้ได้อยู่อะค่ะอาจารย์
นี่แหละ
เลือกต้นใหญ่ๆเลยพ่อ
แก่ไปนิดน่ะดีอาจารย์ว่า
ค่ะ
มัน พอมาทำผักแผ่นเราน่ะมันจะได้เส้นใย พอแล้วหรือเปล่าคะ
แล้วแต่อาจารย์อ่ะเอาอะไรก็ได้อ่ะป้าพ่อป่ะ ป่ะ
อันนี้สลัดนี่แหละเนาะค่ะค่ะทีนี้ค่ะนะ
เอาคะน้าเนาะ ป่ะไปดูคะน้ากัน
ไม่เจอจากตลาด ตลาดต่างจังหวัดนี่หน้าตาแปลกดีนะ
ถ้า
ตลาดต่างจังหวัด <laughs> อันนี้เราสดจากต้น
ซูเปอร์มาร์เก็ตต่างจังหวัด
อืม คือ
นั่นเหรอ
ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้
ได้
โอเค
เลย
เอาแต่ใบมันจะเขียวไม่ค่อยอร่อยเอาลำต้นด้วยหน่อย
อย่างนี้เลยนะ
ทำไมมันมีขาวกำลังตัดอยู่
หน้าตาที่รู้สึกดีอย่างนี้นะ
ทางนี้พ่อพ่อมา ไม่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 นี่ค่ะ นี่นี่พ่อนี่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 ต้นนี้ต้นนี้ยอดนี้
อ่ะ ยอดไหนยอดนี้เหรอยอดนี้เหรอยอดเล็กนี่นะโอเคโอเค
จ้า ใช่เนี่ยกิ่งนี้กิ่งนี้
ได้เลย หนึ่ง
ยิ่งตัดเขาก็ยิ่งได้แตกออกนะเนาะ
ใช่ค่ะ
สอง
อืม
อีกอันหนึ่งไหม
ได้เอาเลย ตรงนั้นก็ได้ไงพ่อนะเห็นไหมยอดนั่นน่ะยอดเอ้าน่ะ
ค่ะได้หมดเขาก็จะได้แตกออก
มาหนูถือให้
กรอบเดียวผักแล้ว
จะเป็นเส้น
เส้นใยมันจะหยาบเกินไปเอาอันนี้แหละเอาที่
อันนี้กี่ขีดคะอาจารย์
สี่ครับ
โอเคไปเตรียมตัวไปลวกกันไม่ต้องรอเดือดเหรอคะอาจารย์
อ่ะไป
ก็เดือดนิดๆหน่อยก็พอแล้วครับ
ที่สวนแปรรูปหน่อไม้ดองแปรรูปมะแช่อิ่มแปรรูป
อ๋ออุ่นๆก็พอแล้ว อ๋อ
อ๋อค่ะ
มะม่วงกวน
มันไม่ร้อนหรือเปล่า
มันพอดีอยู่ ไม่อยากให้มันลวกก่อนใช่ไหม
ก็แค่พอสุกเนาะ
ว้าว
มันไม่ค่อยร้อนเตาไม่ค่อยแรงอ๋อหัวมันเล็กต้องใช้หัวเตาใหญ่ตัวนี้
ได้อยู่ครับ
แต่หัวเตาใหญ่คือตัวกลางก็ไม่มี
อะไรคือตัวกลาง
ตัวกลางก็คือตัวนี้ไง
รูตรงกลางเหรอ
อ๋อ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 
ร้อนเกิน
คือแค่สลดนิดเดียวก็ได้แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่อยากให้มันเปลี่ยนสีครับ
ตลอดก็ต้องว่า
อ๋อ โอเค ไป
เอามาตั้งไว้ก่อนผักไม่หมดก็ได้อ่ะตัวนี้หมดก็ได้
พ่อ ลองดูไหมผักล้วน
ผักล้วนคะน้าล้วนนี่เหรอได้ได้
ไหม
กับสูตรรวม
โอ้เราไม่เอาก้านใช่ไหมคะอาจารย์
เอาไปตอนนี้
มันแข็งๆอยู่ครับ
เอาหมด
เอาออกนิดนึง
อ๋อ มันยังแข็ง โอเค
อันนี้ได้ไหม
เกินขีดอยู่
ไม่เป็นไรครับนิดหน่อย
เออ
มีก็ค่อยๆปั่นเนาะอาจารย์เนาะเราต้องปั่นจนละเอียดละเอียดยิบเลยไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วถ้าเราไม่มีไอ้อะไรนะเจลาตินมันก็ไม่เป็นแผ่น
มันไม่เกาะกัน
อันนี้เจลาติน4 ขีดใช้เจลาตินเท่าไหร่คะอาจารย์
เจลา ใช้5% ค่ะ
5%
5%ตอนนี้ก็คือ 2.0
5 4 ก็จะ20 กรัมใช่ไหม
และอันนี้
ถ้า
ยังไงเนี่ยเราต้องใส่เข้าไปเหลือเท่าไหร่คะนี่ 2.04
20อันนี้
อันนี้มีอยู่กี่กรัมคะ
ประมาณ10กว่า
อ๋อเออใส่หมดเลยเพราะว่า ถึง 5%ไหม
ผักลบถุง
เออ10ใส่ไป10 กรัมเนาะ
กรัม
อืมอืมอืม
โอเค ปั่นต่อใช่ไหมคะอาจารย์ทีนี้
อันนี้ใส่เต็มที่10 กรัมเนี่ย
ฮะ
โถ
ใส่สูงสุด
ละ 10 กรัมโถละ 10 กรัม
อ๋อ ใส่เจลาตินเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูผลสำเร็จดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไง
ไม่งั้นจะ
ยิ่งละเอียดยิ่งดีหรือว่าไงฮะ
แล้วแต่คน
ก็
หรือว่า
ละเอียดเกินไปมันก็ไม่ดีนะคะมันจะไม่มีเส้นใยที่ประสานกัน
ชอบครับ
อันนี้
อ๋อ
จะแยกไปแยกมา
เราต้องตักออกไหมคะ ตักหรือทาเลยหรือตักพักใส่จานก่อน
ไม่ตัดใส่ถาดเลยครับ
เข้าอบเลย
โอเค
ค่ะสวมเข้าไปเลยง่ายดี
ถ้าส่วนนี้ก็คือเราใช้ได้ต่อได้
นี่แหละพอดีกว่าโอเค อืม
ปั๊บ
แล้วป้าย
ค่ะ ไม่ต้องตัดให้นั่น
แล้วก็ทาเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะบะเลงเลย ไว้ อืม
เขียวงามครับ
ฮะ
เขียวงาม
เขียว เขียวนี่
เด็กไม่กล้ากินนะคะอาจารย์เด็กกลัว
<laughs> ที่เราเอาไอ้ ผักกาดขาวนะคะก็มาเบรกสีเขามันบางทีมันเขียวเกินไป
อ๋อ
เอาผักกาดขาวมาเบรกสีเขาหน่อย
นึกว่าสาหร่าย
แต่ถ้าเปรียบเทียบกับสาหร่ายนี่คือเขียวเขียวชนะเลิศเลยนะ
กล้วยงอมยิ่งงอมยิ่งดีหรือเปล่าคะอาจารย์กล้วยที่จะเอามาทำอ๋อ
สวยดีนะ ใช่ค่ะใช่ กล้วยตาก ถ้ามันขึ้นรูปแบบเครปได้คงจะดีเนาะแบบว่าปาดฟืบ ปาดแบบเครปอะ
อ๋อ อาจารย์ต้องใส่น้ำเข้าไปนิดนึง
ลองหาวิธีการก่อน
แต่ต้องใจเอาน้ำจุ่มแปรงไอ้ป้ายไม้บ่อยๆมันต้องมีความลื่นมัน
มันต้องมี มัน
ไม่จับ
บางทีเหมือนมันต้อง
ตอนนี้มันเหนียวจับไม้อยู่
ถ้าเครปมันก็จะเป็นแป้งเนาะ
อืม
ก็คือจะอยากให้มันลื่นกว่านี้ก็คือมันต้องบีบน้ำออก
นะ
ไม่ต้องบีบเอาน้ำออก
ถ้า
ใช่
อยากให้ลื่นอะเหรอใช้กระเจี๊ยบเขียวไงเมือกเมือก
นะครับ
เมือกเมือกอะค่ะพอดีวันนี้เราขาดกระเจี๊ยบเขียวหน่อย
ไหม แจ้งสว่างก็ยังไม่เปิดด้วยค่ะอาจารย์
ทำอะไรนะหาอะไรนะ
กระเจี๊ยบเขียวอะ
เชฟเขียวมีบางวันมันไม่ใช่ของมีทุกวัน
อ้าวเหรอ
เออนั่นแหละฮะ
อืม
ถ้ามีกระเจี๊ยบเขียวนะเวลาปั่นก็จะง่ายค่ะมันจะเป็นเมือกแล้วเขา
อืม
จะดึงกันเข้ามาเลยอะค่ะ
ครับ
จะง่ายเลย
10 ซีซีเดี๋ยวพี่วิ่งไปดูนะมันมีร้านผักนะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปวิ่งไปดูแป๊บนึง
ถ้ามีจะง่ายเลยพี่
อืม
ถ้าไงฝากซื้อ เจลาติน
เจลาติน
ด้วยหน่อยถ้ามี
เอาซองนี้ไปถามร้านไอ้โต๊ะโต๊ะถามอะไรเงี้ยเจ๊
ไม่มีหรอกร้านอย่างนั้นอ่ะ
เหรอ
ต้องเป็นร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่
โอ้งั้นไม่มี ไม่มีค่ะอาจารย์
ค่ะมันวันนี้มันวัน
วันอาทิตย์
อาทิตย์ด้วย
ลัคนาอย่างเดียว
แล้วก็น้ำไม่เปิดใช่ไหมคะ
เปิดทุกวัน
แต่ก่อนผมซื้อโลตัส
โลตัสก็
ลัคนาเปิด
ไม่เดี๋ยวจะไปวิ่งดูไอ้อะไรนะกระเจี๊ยบ
มี
กระเจี๊ยบเขียวนี่
เขียว
ค่ะ
ตรงนี้เอง
ใกล้ๆเนี่ย
ใช่ใช่ได้
อ๋อค่ะ
เพราะมันมานะ
กระเจี๊ยบเขียวเอาจบเลยครับกระเจี๊ยบเขียวอย่างเดียวเลย
อ่าอ่า
ต้องเสมอกันเนาะอาจารย์เนาะ
ถ้ากระเจี๊ยบเขียวมาก็ไม่ได้แทบไม่ได้ใช้เจลาตินเลยนะคะ
อืมใช้เยอะอยู่นะเจ๊กระเจี๊ยบเขียวอ่ะ
ระหว่างนี้ ผมปั่นส่วนอื่นได้ไหม
บอกว่า ใช่ค่ะ ใช่เออ
อืมวางไว้ตรงนั้นก็ได้ค่ะอาจารย์
ตัวไหนที่เขาเรียกว่าที่มันไม่ต่อเนื่องกันมันก็จะไม่ต่อนะ
อืม อ๋องั้นเราก็ปาดให้มันต่อไม่ดีเหรออาจารย์
ใช่ใช่ไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆ ให้เขาประสานกันหน่อย อุ่นตู้อบไว้ก่อนนะคะก่อนที่จะ
นี่เราต้องตั้งเท่าไหร่คะอาจารย์
ตั้งอุณหภูมิสัก 3 83 ชั่วโมงค่อยลดเอาถุง
80 องศา3 ชั่วโมงเนาะอาจารย์เนาะ ยัดเข้าไปเลย ปิดกึบ โอเคเอาหลายถาดเลยเหรอคะอาจารย์
3 ชั่วโมงเจอกัน
ว้าวเราจะลองเนาะ อบขึ้นช่ายอบแห้ง เอ้ยไม่ใช่สลารี่
เสร็จโถนี้ก็เอากล้วยมาปั่นได้เลยนะ
โอเคได้ค่ะอาจารย์
อ่า ค่ะค่อยๆปั่นจริงๆแล้วดูเหมือนต้องใช้
จริงๆตุ้มตุ้ม
ตัว
ตุ้ม จริงๆเอากล้วยมาเคลือบตรงนี้ก็ได้นะ
สลัดมาช่วย เอากล้วยมาลองปั่นใส่อันนี้เหรอกล้วยปั่นผักนี่เหรอ
ก็ลองดูไหมเนี่ยใส่ผักสลัดไหม
ได้นะ
มันลื่นๆดีใช่ไหม
สลัดก็ได้
หรือเอาผักอะไรอาจารย์
เซลารี่เนี่ยเหรอ
หอมเลย
น้องวันจ๋า
จ๋า
พ่อแนะนำว่าเธอเอาแป้งมันมาให้พ่อสักนิดนึงต้มแล้วก็เดือดไม่งั้นมันไม่จับ
<laughs> มันน่าจะ work เลยอ่ะเพราะว่าเราจะได้ทดลองดูว่าแป้งช่วยอะไรได้บ้าง
ไม่งั้นมันไม่จับเลยตัวนี้แห้ง
เออ
อบแห้งสลารี่
ลองดูเผื่อเป็นไอเดียใหม่เนาะ เพราะว่า
ใส่ชูรสใส่น้ำปลาหน่อยด้วย
<laughs> เออไม่มีสูตรใส่น้ำตาลเลยเหรอ
เออใช่เราลืมใส่น้ำตาลเนี่ยอาจารย์
ผักมันเค็ม ผักมันเค็มเราก็ใส่แต่น้ำตาลอย่างเดียว
ไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่อาจารย์
อันตู้อบอันนี้ไม่ไหม้ค่ะตู้อบอันนี้สบายไม่ไหม้
อ๋อตู้อบนี้ทำให้ไม่เปลี่ยนสีด้วยเหรออาจารย์
ใช่ใช่พ่อหนูสนใจตรงนั้นแหละ
เปลี่ยนสีน้อย
ทำให้ไม่เปลี่ยนสี ที่หนูอยากลองกล้วยเพราะตรงนี้แหละค่ะหนูลองใช้พาราโบลาโดมแล้วมันดำปิดเลย
อ๋อเอากล้วยมาลองได้เลยเอากล้วยกลมดีจังเนี่ยรุ่นนี้แหละ จริงๆกล้วยอ่ะถ้าสมมติว่ากล้วยเราใส่ผักเรานี่มันจะเป็นยังไงน่าจะเข้าท่าเนาะ
ได้ค่ะอาจารย์เราลองเลย
กล้วยกล้วย celery
อ๋อเคล็ดลับคือไม่ต้องคนใช่ไหมพี่ออสเขย่าอย่างเดียวเหรอคะ
ก็เขย่า
นี่ได้เชฟออสมาช่วยชีวิตจากเมื่อกี้นี้ไม่สำเร็จ <laughs> อะไรคะเจ๊
อาจจะมีน้ำติดตัวเข้ามาบ้างหรือเปล่า
แล้ว
พรุ่งนี้ชิมไหมพี่ออสโอ้นี่เหรอเออ เขาทำอย่างนี้เหรอ
ก็แป้งเปียกอะฮะ
อ๋อเขาทำอย่างนี้เหรอหนูคนตลอดเลยหนูไม่เคยเขย่าอย่างนี้เลยอ่ะ อย่างนี้มันดีกว่าใช่ไหมคะ
ก็แล้วแต่ฮะมันนิดเดียวไงฮะ
อ๋อ เคเคเค พี่ออสหนูขอดูหน่อย ช้าๆหน่อยพี่ออสลองให้หนูดูแบบโอเค
นี่ ได้แล้วฮะ
ได้แล้วเนาะ
ครับ
โอ้โหโอ้โห
จะใส่เท่านี้แหละครับ
ไปปิดแก๊ส
ช้อนไหมคะอีกสักช้อนเนาะ
ใส่แป้งเปียกเนาะ
ใช่ค่ะ
แทนเจลาตินพ่อใส่ไปกี่ช้อนแล้ว
ประสาน อันนี้ช้อนที่สาม
รวมแล้วนี่ประมาณ1ช้อนโต๊ะพูน 3 ช้อนนิดๆก็จริงอ่ะ
อ้าวเหรอคะ เออ
ถ้ามี
ใส่มานิดเดียว
ค่ะอ่ะลองปั่นดูก่อนถ้ายังไม่พอก็ค่อยเพิ่มอีก
อืมโอเคโอเค
ถ้ามีพริกหวานซอยซอยใส่ใน
นี่
เด็ดเลยนะ
มีแต่พริกไม่หวานอาจารย์พริกเผ็ดจริงๆอยู่ในต้น
พริกแท้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเอาวันหลังแล้วกันเอา
นี่เราอาศัยน้ำตาลเนาะ
แต่น้ำตาลก่อนแล้วกัน
โอเคนี่
โอ้มาหอมแท้
เมื่อกี้เป็นไงบ้างเจ๊
หอม celery ไง
เอาอันนี้รุ่นเราใส่อะไรนี่
หอมหอมมากเลย
ไม่ใส่แต่คะน้าไม่ใช่เหรอเจ๊แล้ว
คะน้ากับแป้ง
ก็แป้งแล้วก็น้ำตาลเนาะ
คะน้ากับแป้งค่ะใช่
น้ำตาล
รุ่นนี้เนาะ
ใช่
เอ้า อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะความนัวไม่มีเหรอ
นัวของผัก
ไม่มี
โอ้ เอาผักเลยล้วนเลยนะ
จ้ะ
ใช่ ไม่มีผงชูรส
ความนัวเราอาจจะโรยทีหลังไงเจ๊
เป็น
เราคุณอยากใส่รสชาติอะไรคุณก็โรยๆเอาอย่างเงี้ยจ้ะใช่ใช่
รสอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เขาลองปรุงแล้วมันเค็ม เอาเหรอ
ถ้าจะให้
อืม
ใส่ขนาดไหนยังเค็ม
กินแล้วติดใจต้องใส่อูนามิไปหน่อย
ก็แสดงว่าขนาดนี้กะ แล้วแต่ว่าเราจะอย่าง จะใส่ผงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คุณจะใส่
บาร์บีคิว
ปาปริก้าหมาล่าอะไรคุณก็ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยเออบาร์บีคิว
ก็ดีนะ
ต้องได้ลองชิมก่อนค่ะคนที่มาทีหลังเดี๋ยวให้ชิมเนาะ
นั่นอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยชิมอาจารย์ทำมาแล้ว
แค่ผัก
จะชิม
ล็อตหนึ่ง
เปล่าๆแค่ผัก
แล้วเหรอ
ชิมกันแล้วเมื่อเช้านี้
เปล่าๆก็เค็มแล้วค่ะ
ผักเปล่าๆก็เค็ม
ใช่
อืม
ก็มีรสแล้ว
เขามีรสของเขาในตัวแล้วค่ะ
อืมคุณมีความยุติธรรมนะเนี่ยแบ่งทีละครึ่งนะ
เออ
ช่างหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ช่างค่ะช่างเถอะ
<laughs> ช่างเถอะ
เดี๋ยวถ่ายรูปลง
เอาไม่เถอะไปตรงนั้นพี่ออส
ที่จริงไม่ต้องอย่างนั้นเลย
ไม่แน่เนี่ยมันอาจจะได้ปาดบ่อยๆก็ได้เลย
นี่ที่จริงไม่ให้เอาวางก่อนเอาเนี่ยออกก่อน
มันอร่อยเลยนะใช้ได้เลยรสชาติอ่ะ
เทเลยเหรอครับวางเลยเทตรงกลาง
นี่คือผักสด
อ่า
เราเอาเกลี่ยลงนี้ก่อน
ใส่น้ำตาลไหมฮะ
ไม่ได้ปรุงค่ะก็ใส่แต่
ไม่ใส่ครับ
อันนี้ลองสดๆแบบไม่ลวก
ตัว ขึ้นช่าย
กับแป้ง
เอ้ยใส่แป้งหรือยังอาจารย์
ใส่แล้วครับ ไม่ใส่ไม่ได้เลยครับมันเสียงที่เอาตรงกลางก่อนตรงนี้ก่อนแล้วค่อยเกี่ยวซ้ายขวา
ดูซิว่ามันจะออกมา เราชูกล้วยหรือเราจะชูผัก
ทั้งสองแหละให้มันหวานเผื่อมัน
งั้นพอก่อนไหม ไม่งั้นมันจะหวานเกินไปสำหรับผักไหม
อืม เหรออ่ะลองดู
เออเบรกก่อนอ่ะ
ไม่ใส่กี่ลูกอ่ะ
สามไปแล้ว
สามก็โอเคทีนี้ผักเลยเพราะว่าเราจะชูผักเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
เราก็อ่ะค่ะเอาผักใส่เลย
เพราะว่ากล้วยเราจะมีตัวนี้อยู่แล้วไง
ผัก จะอันนี้ก็ไปตากได้ก็เต็มโถ
ใส่เยอะไหมครับ
เต็มโถอ่ะพี่ออส
อะค่ะ ก็คงหมดกอนั่นแหละ อาจจะอร่อยตรงกล้วยนี่ก็ได้นะ
เดี๋ยว
เอารสนี้ก่อนแล้วกัน
เออเดี๋ยวค่อยไปประยุกต์เนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะแต่จริงๆเขาก็จะเติมปาปริก้าซะหน่อยอะไรเงี้ย ถ้าเติมปาปริก้าก็กลัวจะ
กลิ่นอันนี้หอมเนาะ
กินอะไรสลารี่นี่เหรอ
เออหอมแบบ
โอ้ดีก่อนเสร็จแล้วนี่
ทานอาจารย์หมดแล้วใช่ไหมคะหนูว่า
ถาดยังเหลือมัน12ถาดเอาเป็นต้นดีไหมคะเอามาสักต้นนึงอ่ะเออ ไหม
พอเหรอ
สัก2ต้นก็ได้อ่ะฮะ
เย่ไป
ไหว
ปั่นเลย
ทีนี้ล่ะอร่อยเลยอันนี้
ลองดูไหมพี่ออสแล้วถ้าเกิดมันยุบเราค่อยเติมแอบเติมผักก็ได้พี่ออสผักเราเหลือ
อ๋อผักสลัดยังเหลือใช่ไหมคะ
นิดเดียวค่ะอาจารย์เหลือนิดเดียว
อ๋อ เติมเข้าไปหมดเลยดีกว่า
เดี๋ยวปั่นให้มันยุบลงไปนิดนึงก่อนก็ได้ค่ะ นี่ขนาดเรามีกล้วยเป็นตัวดึงเนาะ เริ่มหมุนละเริ่มมีหมุนละ เรียบร้อยครับผม ดีเนาะอาจารย์เนาะไม่เขียวปีเกินไปเนาะ
ก็จะมาปาดอย่างนั้น อันนี้แหละสวย
กล้วย3ลูกค่ะผัก1ต้นสลัด1ต้นขึ้นช่ายประมาณ 3-4 กิ่ง
สลัดก็อาจจะดีงาม
3-4 ใบ
ด้วยกล้วยนี่ก็ได้ กล้วยเนี่ยเราแช่ฟรีซไว้ก็ได้เลยนะคะไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องแบบนี้
อ๋อ
แต่เขาใส่อะไรของแข็ง
ค่ะ
ไปเอาเข้าเตาอบแล้ว
มาดูกล้วยว่านางเอกขนาดไหน
ไหน นี่ไงนี่ไงรถมาดูดิ
อุ้ย ลงคุณวิโรจน์มาแพ็คแล้วเนี่ย เดี๋ยวติด
สวยไหมคะ
ไม่เป็นไรโอ
สวย้ไหมคะ
ยสวยสวย
ไม่ไง
เป็นไงคะอันนี้
กล้วยแผ่นกล้วยแผ่น
รถมาดูทางนี้
กินแน่หน่อย
กล้วยกระเบื้องเรา
เนี่ยเราไม่มั่นใจ
ต้องเปลี่ยนผ้าตัวนั้น
เป็นไงเอ่ยสวยงามไหม
นี่
นี่ใกล้จะแห้งแล้วนะคะเพราะ
อันนี้ด้วยน้ำว้าเธอนะนี่โรดปั่นอย่างเดียว
เดี๋ยวบาง ใช่ใช่
กล้วยแผ่น
สวยงาม
เดี๋ยวรอดูรอชิมกับกล้วยผักเนาะอาจารย์เนาะกับกล้วยผักเรา
ใช่ค่ะ กล้วยผักก็กำลังสวยงามค่ะกล้วยผัก
อันนี้เนาะ
ผักกล้วยกับกล้วยผัก
แบบ
ใช่
นี่ใกล้ได้ชิมแล้ว โอเคเนาะ
โอเคอาจารย์
อีกครึ่งชั่วโมงเราค่อยมาชิม
กล้วย
เดี๋ยว
กัน
ผักแล้วก็
เรามาดูว่า
แต่สีสวยมากเลย
ครับ
สี
น่ะ
นางงามนางงาม
ของมันต้องมีแล้วเนี่ย
ก็มันจะเป็น <laughs> ผักเติมกล้วยหรือกล้วยเติมผัก
ผักเติมกล้วยอยู่บนสุด
ครับครับ
ไอ้ผักกล้วยเยอะอยู่บนสุดอาจารย์
อ๋อนี่จะเป็น
กล้วยผัก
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 คือหมายถึงกล้วยเยอะหรือกล้วยน้อยอะกล้วยผักเนี่ย
ดูสีแล้วน่าจะเป็นถาดที่ยังไม่ได้เพิ่มกล้วยเนาะอันนี้เนาะเพราะว่าดูบางๆ
ครับ ใช่ครับผ่านนี้นะครับ
ชิมด้วยอาจารย์หนูขอชิมด้วยอาจารย์
ฝีมือทำครั้งแรก
ไหนพี่ออสเป็นไงพี่ออส
กล้วย
บอกมาก่อนหน่อยบอกมาหน่อยคุณเชฟแล้วแต่ชอบหรือเปล่า
ไม่ใช่ก็
<laughs>
ก็
จะอันนี้
จะแปลกๆดี
ไม่
เขายังไม่คืนตัวเฉยๆอะ
มันก็ ทานง่ายฮะ เพราะว่าผมชอบหวาน
เออ
ไม่ต้องรอให้เขากรอบใช่ไหม
อ๋อ
<laughs> ก็เป็นผักที่มีรสชาติเหมือนกล้วยหวาน
ของพ่อเป็นไง
หืม
หวาน
เป็นไงคะของพ่อ เป็นไง
ทานง่ายเลย
ก็มีผัก
เราต้องให้เขาคืนตัวนิดนึงนะเนาะ
ที่รสกล้วย
เราต้องให้เขาแบบคืนความนิ่มก่อน
เป็นทางเลือก สำหรับคนที่จะหาอะไรแปลกๆกิน ว่า กินของที่ หายาก
มันก็ได้กลิ่นโอ้อันนี้มันมีสลารี่ด้วยมันได้กลิ่นสลารี่
อืมหอมนะสลารี่อ่ะทำให้ก็หอม
อร่อยนะเนี่ย ผมชอบอยู่
นะ
ผมชอบ
หอมด้วย
ได้ความหวาน
ถ้าไม่หอมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่อันนี้หอมด้วย
ว่า
ได้ความหวานของกล้วยได้กลิ่นสลารี่
มีกล้วยมี
โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้เนาะเป็นการมา เรียนรู้นะคะการทำผักแผ่นจากผักที่เราปลูกนะคะว่าถ้าเกิดว่าผักเราล้นตลาดเนาะเราจะทำยังไงกับผักเรากับผลผลิตที่เราปลูกนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะว่า ถ้าผักเราปลูกเยอะเราจะทำอะไรได้บ้างนะคะที่คิดไว้เนาะก็มีผักผงนะคะที่วันนี้เราลองเอาซาลารี่เนาะมาอบแห้งดูแล้วก็ เอาผักมาอบแห้งนะคะเป็นผักแผ่นเนาะแล้วก็กล้วย มาทำกล้วยแผ่น แต่ที่ได้เป็นเมนูเด็ดใหม่ก็คือเป็นผักผสมกล้วยนะคะเป็นแผ่นเนาะก็ได้ไอเดียขึ้นมาเยอะมากมายเลยว่าเราจะทำอะไรบ้างนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเป็นการแชร์ไอเดียกันเนาะว่าถ้าผลผลิตถ้าเราเป็นเกษตรกรแล้วผลผลิตเราเหลือเราจะมีช้อยมีทางเลือกอะไรได้บ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ